สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน พล พูลภัทรพูดแล้วปมทะเลาะตัดขาดกลางช่อง 7 หายหน้าหายตาไปนานจากวงการบันเทิงสำหรับนักแสดงหนุ่มสุดหล่อพล พูลภัทร อัตถปัญญาพลที่เคยโด่งดังมากซึ่งต้องบอกเลยว่าหนุ่มพลเป็นอีกหนึ่งคนที่มีฝีมือในการแสดงเรียกได้ว่าเอาอยู่ทุกบทบาทไม่ว่าจะเป็นพระเอกพระรองหรือแม้กระทั่งตัวร้ายหนุ่มพลก็ทำได้อย่างไร้ที่ติแต่ในปัจจุบันเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นผลงานของหนุ่มพลกันสักเท่าไหร่โดยหนุ่มพลมีผลงานสร้างชื่อจากละครเรื่องศิลามณีโดยเรื่องนี้เล่นประกบคู่กับพระเอกสุดฮอตอย่างเวียตามมาด้วยละครเรื่องวงเวียนหัวใจและดอกบัวขาวปัจจุบันหนุ่มพลได้สมรสกับแฟนสาวนอกวงการแอลทัศนวรรณศรีวิจิตรซึ่งเป็นน้องสาวแท้ๆของนักปั้นมือทองเอสุภชัยศรีวิจิตรดูเหมือนกันที่นักแสดงหนุ่มพล พูลภัทร อัตถปัญญาพลจูงมือแฟนสาวแอลทัศนวรรณน้องสาวผู้จัดการดาราชื่อดังเอสุภชัยเข้าพิธีวิวาห์จะไม่ค่อยถูกใจเอเท่าไหร่นักหลังจากมีข่าวออกมาว่าผู้จัดการดาราชื่อดังเอสุภชัยไม่พอใจหลังน้องสาวแอลทัศนวรรณแต่งกับพล พูลภัทรนักแสดงมาดเซอร์สังกัดช่องเจ็ดสีจนเป็นเรื่องราวกันใหญ่โตแต่ล่าสุดดูเหมือนความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะดีขึ้นเมื่อมีทายาทตัวน้อยอย่างน้องเลโอมาเป็นกาวใจความสัมพันธ์มีโอกาสเจอหนุ่มพลเลยไม่พลาดที่จะถามเรื่องนี้รวมไปถึงอัปเดตพัฒนาการของน้องเลโอว่าเรื่องเข้าไปเคลียร์ใจกับเอนั้นพลยังไม่กล้าเพราะคิดว่าเอน่าจะยังโกรธอยู่พลเผยว่าหลังแต่งงานก็ดีครับชีวิตราบรื่นมีความสุขดีครับเรื่องการปรับตัวมันก็ทำเหมือนที่เคยทำมาปกติส่วนเรื่องที่เอสุภชัยไม่ค่อยปลื้มหลังไปแต่งงานนั้นเจ้าตัวบอกว่าเป็นความจริงแต่ตอนนี้ความสัมพันธ์ดีขึ้นแล้วอีกฝ่ายมาคอยช่วยเลี้ยงหลานแถมชมว่ายังน่ารักเหมือนเดิมไม่ได้ต้องเปลี่ยนอะไรมากส่วนเรื่องการมีทายาทตอนนี้ยังไม่มาครับแต่เราไม่ได้คุมผมอยากมีลูกสาวครับเพราะว่าเด็กผู้หญิงน่ารักแฟนผมก็พร้อมเราแต่งงานมาปีหนึ่งแล้วนะเรื่องทายาทเราไม่มีพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าเขาจะมาก็มาครับตอนนี้ plan ไว้มีคนเดียวพอก่อนแต่อนาคตถ้ามีอาจจะมีสองคนเป็นผู้หญิงกับผู้ชายสำหรับปลายปีนี้ผมยังไม่มี plan ไปเที่ยวที่ไหนเลยแต่อาจจะไปทางใต้ที่บ้านแฟนกับพี่เอผมยังไม่มีโอกาสได้เข้าไปคุยเลยถามว่าเขามีอยากอุ้มหลานไหมก็ไม่เลยช่วงนี้ไม่ได้เจอสำหรับเรื่องแต่งงานที่ผ่านมาเหมือนพี่เอไม่อยากคุยผมเองก็มีเกรงบ้างส่วนแฟนเราเป็นกาวใจให้กับพี่เอหรือเปล่าจริงๆก็อยากเข้าไปคุยนะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าทุกอย่างพร้อมก็จะเข้าไปคุยแต่คิดว่าพี่เขาน่าจะยังโกรธเราอยู่ครับพล พูลภัทร อัตตปัญญาพลและอาวทัศนวรรณศรีวิจิตรซึ่งให้กำเนิดทายาทลูกสาวคนที่สองน้องเนลล่าจิ้มริมน่าเอ็นดูมากเรียกว่าทั้งเอสุภชัยศรีวิจิตรและลุงป้าน้าอาอยากเล่นกับหลานน้อยแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ